ขอเวลาให้หวานหวานแค่เดือนเดียว หวานหวานจะทำให้มั่นใจเลยว่า นายจะสามารถกระโดดโลดเต้นได้เหมือนกับเด็กๆคนอื่นอย่างแน่นอน เออ นี่ ผู้ฟังฉือเชื่อหวานหวานหรือเปล่านะ อืม ถ้างั้นก็เยี่ยมมากๆเลยล่ะ หวานหวาน พ่อคะ พ่อมาแล้วอย่างนั้นเหรอคะ พ่อคะ คิดถึงพ่อมากๆเลยล่ะ หวานหวาน หวานหวานลูกไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่หรือเปล่า หวานหวานไม่เป็นไร หวานหวานสบายดีค่ะ นายไม่เป็นไรใช่หรือเปล่า ครับพ่อลูกคู่นี้นี่ทำไมถึงได้สุภาพกันขนาดนี้อ่ะเนี่ยหนาวจังเลย คุณกูครับ คุณซูครับ เอาละครับ ผมคิดว่าผมได้เล่าเรื่องคดีลักพาตัวให้คุณฟังทางโทรศัพท์แล้วนะครับ พวกเราจะติดตามผลการสอบสวน เพราะงั้นก็วางใจในเรื่องนี้ได้เลยครับ ดูเหมือนว่าสีหน้าของคุณลุงกู่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะ เอ๊ะเป็นอะไรอย่างนั้นเหรอ คุณลุงกู่คะ หนูเนี่ยรู้สึกว่าพลังงานหยินของคุณลุงกู่นั้นอ่อนแอ และร่างกายของคุณก็ยากที่จะฟื้นตัวจากความกังวลในชีวิตนะคะ เออ นี่แล้วกู ความจริงแล้วลูกสาวของฉันเนอะ ก่อนหน้านี้ก็เห็นนาย คุณลุงกู่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ช้าก็เร็วคุณลุงกู่นะจะต้องมีชีวิตที่ยืนยาวอย่างแน่นอน ว่าแต่ว่าคุณลุงจะสามารถสัญญากับหวานหวานสักเรื่องหนึ่งได้หรือเปล่านะคะ อะไรอย่างนั้นเหรอ ในวันเกิดของคุณลุงกู่ที่จะต้องฉลองวันเกิดนะ จะมอบเค้กเพิ่มให้หวานหวานได้หรือเปล่าคะ <laughs> นี่พี่โจ ลูกสาวของนายนี่มันน่ารักชะมัดเลยนะ ฉันเองก็ขาดลูกสาวเหมือนกันนะ ไม่อย่างนั้นนายให้ฉันยืมตัวลูกสาวของนายสัก2-3 วันเป็นไงล่ะ แบบนั้นไม่ได้หรอก นายไม่สามารถมีลูกสาวที่น่ารักแบบนี้ได้ใช่หรือเปล่าล่ะ อะไรนะ หวานหวานนี่ใครบอกนายว่าฉันจะให้กำเนิดแบบนั้นไม่ได้ ก็เพราะว่านายคลอดเองไม่ได้ยังไงล่ะ พ่อของฉันไม่เป็นอะไรใช่หรือเปล่านะ คุณลุงกูจะต้องไม่เป็นไรแน่นอน เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนกัน ยังไงก็ตามหวานหวานจะต้องปกป้องพวกคุณให้ได้อย่างแน่นอน ถูกต้องแล้วล่ะเนอะ พวกนายสองคนเป็นเพื่อนกัน เสี่ยวฉือปีนี้นะอายุ5 ขวบแล้ว ต่อไปหวานหวานควรจะเรียกเขาว่าพี่ชายนะ คุณลุงพูดถูกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าต่อไปหวานหวานก็ควรจะเปลี่ยนสรรพนามที่เรียกว่าลุงได้แล้วล่ะนะ แล้วจะต้องเรียกว่าอะไรอย่างนั้นเหรอคะ แน่นอนว่า เรียกว่าพ่อก็แล้วกันนะ อะไรนะ